กู้ไปเสาร์นี้
วันก่อนแม่ยังขี่ช้างได้เลย
พาอีแก่ไปปากช่องเขาใหญ่ ไปเป็น cowgirl สาวกับกิจกรรมที่ทดสอบทั้งความเร็ว ความสูง ความเสียวจนอีแก่ต้องร้องกรีดเสียงหลงเลยน้อง
ตื่นเต้นมากครั้งแรกเลยนะที่นั่งกระเช้าลอยฟ้า ได้มากกำแน่นเลยน้องนะ ให้คนสายตาไม่ดีมายิงปืนน้อง เว้ย โอ้เก่งอีแก่มากอุ้ยขับเร็วชิบหาย เสียวมากโอ้ย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลย อ่อนช้าอ่อนเร็วไปตามด่ากันได้ที่เพจวีน และ YouTube วีนเท่านั้นค่ะ
มึงไปเก็บขยะเลยอีเหี้ยอีเหี้ยอีเหี้ย